สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะ เด็กๆที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝาก กดใจกดติดตามนะฮะกดถูกใจคลิปแล้วกดติดตามครูไว้ด้วยนะครับ วันนี้เรามาในหัวข้อสาระของประวัติศาสตร์นะครับ เราจะเรียนรู้ ตั้งแต่ประวัติศาสตร์ตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงปีที่ 6 นะครับ ว่าเราเรียนอะไรไปบ้างเนาะมาสรุปกัน เพื่อที่จะนำความรู้ตรงนี้นะครับ ไปสอบในมัธยมศึกษาปีที่ 1 ในการเตรียมสอบเข้านะครับ เด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะครับเด็กๆเนี่ย เคยเรียนประวัติศาสตร์มาแล้วนะครับ ทีนี้คำถามแรกเลยในข้อสอบที่ต้องออกแน่นอนคือ บิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทยคือใคร หรือจะถามอีกคำถามหนึ่งว่าใครคือบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทย เด็กๆรู้ไหมครับว่าใครเป็น บิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทยครับ ลองดูซิ 1 พระบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ 2 พระศรีสุริโยไทย 3 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช 4 สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง หรือเรียกสั้นๆว่าออกยากลาโหมสุริยวงศ์ นะครับ สั้นตรงไหนล่ะ ยาวกว่าชื่อจริงอีกใช่ไหมลูก เราดูสิว่าใครที่เป็นพระบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทย ติ๊กตอก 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 กอไก่นะครับ พระบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ ท่านได้รับการยกย่องนะจากองค์การยูเนสโกเนี่ยนะครับ เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2505 นะครับ ให้เป็นบิดาแห่ง ประวัติศาสตร์ไทยละกันเนาะ โดยผลงานนะครับของท่านเนี่ยก็มีหลายด้านนะครับ ครูจะยกตัวอย่างให้นะ เช่น ด้านของการปกครองของท่านนะครับ ท่านได้มีการปฏิรูปการปกครองนะครับ ยกเลิกหัวเมืองประเทศราชนะครับ ทั้งหมด หัวเมืองประเทศราชทั้งหมดเลยเนี่ย มาเป็นพวกหมู่บ้าน ตำบล อำเภอต่างๆ ที่เราอาศัยอยู่กันทุกวันนี้นะครับ ส่วนในด้านของทาง ประวัติศาสตร์นะครับ พระองค์ก็ทรง นิพนธ์หนังสือตำรานะครับ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ โบราณคดีประมาณ 650 เรื่องนะครับ ก็เลยทำให้ท่านเนี่ยถูกยกย่องขึ้นมาให้เป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทยนั่นเองนะครับ ไปดูข้อที่ 2 กันดีกว่า ข้อที่ 2 นะครับ ข้อใดไม่ใช่ความสำคัญของการศึกษาประวัติศาสตร์ ข้อใดไม่ใช่ความสำคัญของการศึกษาประวัติศาสตร์ เราต้องทำอะไรก่อนลูกอันดับแรก เราต้องเน้นก่อนคำว่าไม่ใช่ กอไก่ครับช่วยสร้างความภาคภูมิใจในชาติถูกไหม เรา เอาประวัติศาสตร์ไปว่าเรามีการสู้รบกันอย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาในสมัยนู้นสมัยนี้ ใน อยุธยาเนี่ยมีการรุ่งเรืองเรื่องของการค้าขายเพราะว่า มีแม่น้ำสาย สำคัญตอนนั้นเลยก็คือจะเป็นแม่น้ำลพบุรีแม่น้ำป่าสักแม่น้ำเจ้าพระยาที่เป็นแม่น้ำในการเชื่อมการคมนาคมของในสมัยอยุธยาอะไรเงี้ย มันเป็นการให้เราภาคภูมิใจในชาติไทยไหม ลองคิดดูนะทำให้เราเข้าใจมนุษย์มากขึ้นเข้าใจมนุษย์มากขึ้นยังไงเข้าใจว่ามนุษย์เราเนี่ยเกิดมาตอนยุคนั้นยุคนั้นเรามีการพัฒนาการยังไงมีการเปลี่ยนแปลงยังไง นะครับคอควายช่วยให้เข้าใจในเหตุการณ์ในอดีตช่วยไหมช่วยเราเข้าใจว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาเพราะอะไรทำไมถึงมีทุกวันนี้ ใช่ไหม4ช่วยให้เข้าใจจิตใจของผู้พิการ ข้อนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยแค่อ่านเราก็ตอบได้แล้วว่าข้อไหนลูก งองู ถูกต้อง งองู <coughs> ใช่ไหมต่อไป ข้อใดนะครับเขาบอกว่าข้อใดเนี่ยเรียงลำดับวิธีการทางประวัติศาสตร์ได้ถูกต้อง เรียงลำดับวิธีการทางประวัติศาสตร์ได้ถูกต้อง 1 ตั้งประเด็น ข้อนี้เดี๋ยวครูขอเฉลยให้เลยนะครับว่าเป็นข้อ4นะ 1เลยนะครับเราจะต้องมีการตั้งประเด็นขึ้นมาว่าเฮ้ยเราจะศึกษาอะไร 2 การค้นคว้า เราจะค้นคว้าเรื่องอะไร นะฮะ1เลยเนี่ยการตั้งประเด็นสมมุติว่าครูสงสัยว่า เอ๊ะขนมปังมันทำมาจากอะไรครูตั้งคำถามแล้วนะ 1 ขนมปัง ทำมาจาก อะไร <coughs> ใช่ไหม 2 คราวนี้ค้นคว้าครูต้องทำไง เปิด search หาในอินเทอร์เน็ตหรือไปห้องสมุดก็ได้ ไปค้นคว้าวิธีทำ ใช่ไหม 3 วิเคราะห์ เอาสัก2ที่มาวิเคราะห์ว่า เหมือนต่างกันยังไง เหมือนต่างยังไง แล้วเราก็มาสรุปว่าเอ๊ะ อ๋อ สรุปความเหมือนต่าง เหมือนสรุปความเหมือนสรุปว่าอ๋อมันเหมือนกันอย่างนี้นะมันต่างกันอย่างนี้4เรามานำเสนอ ครูขออภัยลูก อันนี้ต้องเป็นคำว่านำเสนอนะ ลบเปลี่ยนให้ครูด้วยนะครูลืม ต้องเป็นนำเสนอนะครับ แล้วก็มานำเสนอครับว่าอ๋อมันมีความเหมือนต่างกันอย่างนี้นะ แบบนี้นะครับ เป็นต้น ต่อมาคำนี้ข้อนี้นะครับข้อที่4เนี่ยเป็นการเชื่อมโยงมาจากข้อที่3ก็คือหากนักเรียนสงสัยคำว่าม่อนในภาษาเหนือนี่มีความหมายว่าอะไร ขั้นตอนที่2ขั้นตอนใดเป็นขั้นตอนที่2ของการศึกษา1เลยเขาทำไมมาแล้ว เขากำหนดอะไรมาครับ กำหนดมาแล้วว่าเขาต้องการเขาตั้งประเด็นว่าอะไรเขาตั้งประเด็นว่า ม่อนเนี่ยในภาษาเหนือมีความหมายว่าอะไร2เราทำอะไร2คือไปค้นคว้าหรือไปสืบหาใช่ไหมเรามาดูครับกอไก่แดงเดินไปห้องสมุดเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับคำว่าม่อน มีโอกาสถูกข้อนี้มีโอกาสถูกมากเว้นไหม2เขียวนั่งวิเคราะห์และแยกแยะข้อคิดเห็นออกจากข้อเท็จจริง อันนี้คืออะไรลูก คือขั้นการ วิเคราะห์วิเคราะห์เพื่ออะไร วิเคราะห์นะครับเพื่อจะได้รู้ว่าอันไหนเท็จหรือจริงนะครับต่อมาดำนำข้อมูลทั้งหมดมาสรุปอันนี้เป็นอะไรสรุป เขาเอาข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์มาตีความเป็นวิเคราะห์ ขั้นตอนที่2ของเราคืออะไรลูกคือการค้นคว้าอันนี้เป็นการค้นคว้า ตอบข้อไหน ตอบกอไก่เก่งมาก นะครับข้อที่5ลูก เขาบอกว่าตัวเลือกในข้อใดเนี่ยเป็นหลักฐานที่ต่างจากข้ออื่น นะ ข้อใดเป็น หลักฐานที่ต่างจากข้ออื่นกอไก่เขาบอกว่าแก้วใช้บทความวิชาการ หลักฐานเนี่ยเขาจะมีหลักฐานชั้นต้นชั้นรอง ใช่ไหมครับหลักฐานชั้นต้นคือหลักฐานปฐมภูมินะครับที่เกิดจากตัวของหรือว่าผู้ที่ไปอยู่ในเหตุการณ์มาตีพิมพ์เป็นหนังสือพิมพ์มีการเอาออกมาพูดอ่านข่าวให้ฟังว่าอ๋อเมื่อกี้ไปเจอข่าวนี้มาพูดให้เพื่อนฟังว่าเอ้ยเราเจออันนี้มานะเมื่อกี้เลยสดๆเลยเป็นเรื่องจริงแต่ถ้าเป็นอีกอย่างหนึ่งปฐมภูมิเป็นทุติยภูมิหรือชั้นรองชั้นรองเนี่ยจะเป็นแนวที่แบบว่า เราไปอ่านหนังสือพิมพ์มาแล้วเราไปบอกให้เพื่อนฟังเฮ้ยฉันไปอ่านหนังสือพิมพ์มาฉันได้อย่างนี้อันนี้คือชั้นรอง มีความน่าเชื่อถือน้อยนะฮะแต่ชั้น ต้นเนี่ยปฐมภูมิมีความน่าเชื่อถือมากนะครับลองดูซิตัวเลือกในข้อใดต่างจากข้ออื่นเราคิดว่าแก้วใช้บทความจากวิชาการเป็นอะไรลูก ชั้นต้นชั้นรอง ชั้นรองนะครับเป็นทุติยภูมินะครับเพราะมีคนหนึ่งเขา ไปย่อมาแล้วแล้วเราไปอ่านมาอีกทีหนึ่งใช่ไหมต่อไปขอไข่ครับกิ่งใช้หนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์เป็นการตีความมาจากเรื่องอะไรลูกเรื่องจริงจากหลักฐานชั้นต้น ใครที่อ่านก็เป็นหลักฐานชั้นต้นแน่นอนถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นชั้นต้น กิ้งฟังเรื่องราวจากแม่ แม่ไปดูเรื่องราวมาแล้ว เสร็จปุ๊บแม่มาเล่าให้กิ้งต่อเป็นอะไร ชั้นรองเก่งมาก กุ้งอ่านบทความ บทค้นคว้าของพ่อ พ่อไปค้นคว้าแล้วพ่อก็มาสรุป แล้วกุ้งก็ไปอ่านอีกทีหนึ่งเป็นชั้นรอง ข้อไหนต่างจากพวกลูก ถูกต้องครับ ขอไข่ เก่งมาก ข้อที่6ครับ อาณาจักรใดคืออาณาจักรแรกในไทย ในไทยนะครับ อาณาจักรแรกนะครับ ของไทยเนี่ยที่พบหลักฐานนะฮะ แสดงของการมีอยู่จริงของอาณาจักรนั้น เด็กๆคิดว่ามันคืออาณาจักรอะไรเอ่ย 1 สุโขทัย ล้านนา ละโว หรือทวารวดี เด็กๆอาจจะไม่รู้นะ สำหรับใครที่ไม่รู้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะฮะ <coughs> ขออภัยนะครับ อาณาจักรนะฮะที่ เป็นอาณาจักรแรกในไทยนะฮะที่พบหลักฐานของการแสดงว่ามีอยู่จริง อาณาจักรนี้มีอยู่จริงเลยอ่ะ คืออาณาจักรทวารวดีนะครับ เป็นอาณาจักรที่พบเหรียญเงินนะครับ ที่จังหวัดนครปฐมในตอนปี 2486 นะครับ ซึ่งในเหรียญเงินตรงนั้นเนี่ยจะจารึกคำว่า ศรีทวารวดีเอาไว้นะครับ ให้เป็นหลักฐานว่ามีอยู่จริงนะ อาณาจักรฉันเนี่ยมีอยู่จริงนะ แสดงว่าทวารวดีนะครับ เดี๋ยวครูขอเขียนไว้ให้นะ พบที่ นครปฐม เมื่อปี 2486 พบ เหรียญเงิน นะพบเหรียญเงินนะครับ ที่จารึก คำว่า อะไรลูก ศรี ทวารวดีเอาไว้นะครับ ต่อไปดอยสุเทพครับ เคยเป็นอาณาจักรใดมาก่อน ดอยสุเทพ จังหวัดที่มีดอยสุเทพเนี่ยเคยเป็นอาณาจักรใดมาก่อน 1 อาณาจักรหริภุญชัย อาณาจักรล้านนา อาณาจักรเชียงใหม่ และอาณาจักรโยนกเชียงแสน เอ๊ะ เหมือนครูจะได้ยินใครตอบถูกนะ เราตอบขอไข่นะครับ เพราะว่า จังหวัดที่มีดอยสุเทพนะครับ ตรงนั้นเนี่ยเมื่อก่อนนะครับ จะเป็นในส่วนของอาณาจักรล้านนา นะครับ เคยเป็นอาณาจักรล้านนามาก่อนนะครับ ข้อที่8 ดูข้อที่8 จะได้ไปอย่างไวนะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับพ่อขุนรามคำแหง พอเราดูปุ๊บเป็นไงลูก เรารู้เลยว่าพ่อขุนรามคำแหง เด่นเรื่องของการประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมาถูกต้องไหมครับ ทีนี้พ่อขุนรามคำแหงเนี่ยทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมาเมื่อปี 1862 ถูกหรือไม่ หลายๆคนก็ตอบถูกแหละ แต่เรายังไม่รู้อีกแหละว่าถูกหรือไม่ถูก เราไปดูช้อยอื่นก่อน ขอไข่มีความใกล้ชิดกับประชาชนเป็นบางเวลา ถูกไหม ก็ถูกอีกแหละ ทรงออกรบตามโอกาสต่างๆ ถูกไหม ก็ถูก โอกาสไหนที่ท่านมีโอกาสท่านก็ออกรบ งองูใช้หลักธรรมในการปกครองเมือง ถูกไหม ก็ถูก เช่น ท่านเนี่ยพ่อขุนรามเนี่ยใช้หลักธรรมในการปกครองเมืองนะครับ ปกครองไง ปกครองให้อยู่ ในช่วงนั้นเหมือนจะเป็นเรื่องของการที่มีศาสนาเข้ามาด้วยเนาะ ก็มีการประยุกต์ใช้เอาหลักธรรมเนี่ยมาใช้ในการจัดการบริหารบ้านเมือง นะครับ ทีนี้ข้อไหนล่ะที่ถูกต้อง หนูดูก่อนนะ ข้อนี้ผิดนะลูก กอไก่ ผิดยังไงล่ะ ก็เขาประดิษฐ์อักษรไทยไม่ใช่เหรอ ผิดตรงปีพศครับ ท่านทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมาตอน 1826 ครับ พศ 1826 นะ ส่วนข้อที่ถูกนะครับ คือใช้หลักธรรมในการปกครองเมือง อันนี้คือข้อที่ถูกต้องที่สุดนะครับ สาระของข้อนี้คืององูถูกต้องที่สุด <coughs> นะครับ ไปเลย ข้อที่ 9 ในสมัยของกษัตริย์ ในสมัย ของกษัตริย์พระองค์ใดที่มีวรรณกรรมเรื่องไตรภูมิพระร่วงเกิดขึ้น องค์ใดนะที่มีไตรภูมิพระร่วงเกิดขึ้น มีใครเคยเรียนไหมลูก อาจจะยังไม่ได้เคยเรียนเนาะ ครูเฉลยเลยนะครับ เป็นพระยาลิไทยนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ย สมัยของพระยาลิไทยเนี่ยมีการแต่งเรื่องไตรภูมิพระร่วง ขึ้นมานะครับ พระยาลิไทยเนี่ยเขามีชื่อสั้นๆ เขามีชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับ ชื่อว่า พระ ธรรม ราชา ที่หนึ่ง หรือเราเรียกกันว่าลิไทย นะครับ ข้อที่10ครับ ปัจจัยไม่ข้อใดไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้สถาปนาสุโขทัยขึ้นเป็นราชธานี เราต้องทำอะไรกันลูก ขีดคำว่าไม่ใช่ มันคือไม่ใช่นะ ไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้สถาปนา สุโขทัยเนี่ยขึ้นเป็นราชธานี 1 มีพื้นที่ความเป็นอุดมสมบูรณ์ 2 พื้นที่มีผู้นำเข้มแข็งสามารถสถาปนาได้ 3 มีทำเลการค้าที่ดี 4 มีพื้นที่เหมาะสำหรับการทำเกษตร ข้อไหนเอ่ย ตอบข้อคอควายนะครับทำไมถึงเป็นคอควายล่ะหนู ถ้ามีการทำมีทำเลการค้าที่ดี แต่พื้นที่ไม่อุดมสมบูรณ์ ผู้นำไม่มีความเข้มแข็ง พื้นที่การทำเกษตรไม่เหมาะสม เราจะมีการทำเล เราจะมีทำเลการค้าที่ดีไหมลูก ความอุดมสมบูรณ์ก็ไม่มี ผู้นำที่เข้มแข็งก็ไม่มี พื้นที่ในการทำการเกษตรก็ไม่มี และการค้าเราจะดีได้ยังไงใช่ไหม แสดงว่าข้อนี้เนี่ยที่ไม่ปัจจัยที่ไม่ใช่ในการ ทำให้สถาปนาสุโขทัยขึ้นเป็นราชธานีเนี่ยคือมีทำเลการค้าที่ดีนะครับ ข้อ 11 ลูก ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับกรุงศรีอยุธยา กรุงศรีอยุธยานะครับ ข้อแรก กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนานกว่าธนบุรีถูกไหม ถูกไหมลูก ถูกนะ อันนี้ครูขอแก้นะลูก หนูต้องแก้ครูนะ ตอนนี้ต้องเป็นธนบุรีนะลูก กรุงศรีอยุธยานะครับ เป็นราชธานีนานกว่ากรุงธนบุรี ถูกไหม ถูกนะครับ กรุงศรีอยุธยาแม่น้ำมีแม่น้ำล้อมรอบถูกไหม ถูกครับ แล้วก็ กรุงศรีแบ่งออกเป็น4ราชวงศ์ถูกไหม ไม่รู้ หนูไม่รู้ หนูไม่ได้เรียนมา ถูกไหม ข้ามไปก่อน ข้ององูครับ กรุงศรีมีกษัตริย์องค์แรกคือพระเจ้าอู่ทองถูกไหม ถูกครับ ทีนี้เรามาดูแม่น้ำก่อน ที่บอกว่ามีแม่น้ำล้อมรอบ3สาย มีแม่น้ำล้อมรอบเนี่ย เราจะมีแม่น้ำล้อมรอบทั้งหมด3สายด้วยกันก็คือ แม่น้ำ ป่าสัก แม่น้ำลพบุรี และแม่น้ำเจ้าพระยา ทีนี้ข้อนี้ครับ ข้อที่ผิดคือข้อคอควายครับ ราชวงศ์ของเรานะครับ ในช่วงของกรุงศรีอยุธยาเนี่ย ราชวงศ์ครูขอใช้เป็นสีเขียวนะ ราชวงศ์มีทั้งหมด 5 ราชวงศ์ มี 5 ราชวงศ์มีอะไรบ้าง 1 อู่ทอง ราชวงศ์อู่ทอง 2 ราชวงศ์สุพรรณภูมิ 3 ราชวงศ์สุโขทัย 4 ราชวงศ์ปราสาททอง แล้วก็ 5 เป็นราชวงศ์ ไม่ใช่สิ ข้อที่ 4 เนี่ยจะเป็นอาณาจักรปราสาททองนะ แล้วก็จะมาเป็นอันที่ 5 ก็คืออาณาจักรบ้านภูหลวง ประมาณนี้นะครับ แสดงข้อ 11 ตอบข้อ 4 นะครับ กล่าวถูกต้องเกี่ยวกับ กล่าวไม่ถูกต้อง นะครับ ครูลืมแก้ใช่ไหมลูก ครูลืมแก้ให้ หนูครูขอโทษลูก ครูลืม กล่าวไม่ถูกต้องนะครับ เติมคำว่าไม่ลงไป ไม่ถูกต้อง ข้อที่ 12 ลูก จตุสดมเกิดขึ้นในสมัยของใคร เอ๊ะ พอขึ้นอันนี้มาเด็กๆบางคนอาจจะยังไม่เคยเรียน เอี่ยงวะ จตุสดมคืออะไร จตุสดมคือ หนูน่าจะเคยได้ยิน4คำนี้สั้นๆ เวียง วัง คลัง แล้วก็ โอ้ย สุดยอด พูดดังมาก คลังนา นะครับ ถูกต้อง เวียงวังคลังนา นะครับ มีอะไรบ้าง ไปดูสิ เกิดขึ้นในสมัยของใคร จตุสดมเนี่ย เด็กๆรู้ไหม เด็กๆอาจจะยังไม่รู้นะครับ เกิดขึ้นในสมัยของ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับ ท่านเนี่ยเป็นกษัตริย์องค์ที่8นะฮะ กษัตริย์องค์ที่8ของ กรุงศรีอยุธยา ท่านเป็นกษัตริย์องค์ที่8ของกรุงศรีอยุธยานะครับ มีการครองราชย์นานที่สุดเลยนะฮะ ถึง 40 ปีนะครับ <coughs> เด็กๆบอกว่าหนูอยากได้ครูว่าแต่ละกรมเนี่ย เวียงวังคลังนาเนี่ย มีหน้าที่ทำอะไรบ้าง นะฮะ กรมเวียงนะครับ มีหน้าที่ ดูแลเรื่องของความสงบเรียบร้อย ความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองนะครับ เด็กๆรู้ไหมว่ากรมเวียงเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งนะครับ ชื่อว่า <coughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ครูย่อให้ ชื่อว่า กรม นครบาล <coughs> ต่อไป กรมวังครับลูก กรมวัง เวียงวัง วังเนี่ย ทำในเรื่องของกระบวนความยุติธรรม เรื่องของกระบวนยุติธรรมนะครับ กรมวังเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งชื่อว่ากรม ธรรมาธิการ อันนี้คืออีกชื่อหนึ่งของกรม วังนะลูก ต่อไปกรมคลัง กรมคลังล่ะ กรมคลังเนี่ยในเรื่องของการเก็บ รายรับรายจ่าย รายรับหรือรายจ่าย แล้วก็รวมถึงเก็บภาษี เราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า กรม โกษา ธิบดี กรมโกษาธิบดีนะครับ อ้าว หายเลย เมื่อกี้ถึงไหนแล้วลูก กรมโกษาธิบดี นะครับ ไม่เป็นไร นะ ต่อมานะครับ เรื่องของกรมนาคือการทำไร่นานะครับ แล้วก็เกษตรกรรมที่ดินต่างๆนะ กรมนาเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งว่ากรมเกษตราธิการนะครับ ต่อไปไปข้อที่ 13 กันดีกว่า ข้อที่ 13 นะครับ ข้อใดคือหลัก 3 ประการที่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยใช้ในการปกครอง 1. การรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง แบ่งอำนาจหน้าที่แล้วก็ถ่วงดุลอำนาจ 2. กระจายอำนาจ รวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางแล้วก็ดุลอำนาจ นะข้อที่ 3 หลักการปกครองโดยธรรม อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่เลย ข้อนี้ ตัดออกเลย ข้อนี้ตัดออก อันนี้ก็ตัดออกใช่ไหม คำว่าหลักการโดยธรรมคือไม่ใช่พระบรมไตรโลกนาถแน่นอน นะครับ <coughs> 3 หลักประการนะครับ ตรงๆเลยของพระบรมไตรโลกนาถที่ใช้ในการปกครองคือ 1 รวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง แล้วก็แบ่งอำนาจหน้าที่ แล้วก็ถ่วงดุลอำนาจนะครับ ต่อไปครับข้อที่ 14 ครับ หน่วยงานใดที่ดูแลเกี่ยวกับความยุติธรรม เมื่อกี้ เวียงวังคลังนา นาคือที่ไร่ที่นาการเกษตร วังคือการยุติธรรม เวียงคือบ้านเมืองความสงบสุข กรมคลังคือรายรับรายจ่ายและเก็บภาษี ตอบข้ออะไรเอ่ย ตอบวังครับ เรื่องของการยุติธรรม นะครับ ต่อไปหน่วยข้อที่ 15 ครับ หน่วยงานในข้อใดนะครับ คล้ายกระทรวงมหาดไทยในปัจจุบัน สมุหกลาโหม สมุหนายก กรมเวียง หรือกรมวัง ตอบ สมุหนายกนะฮะ ทำหน้าที่อะไรล่ะ ทำหน้าที่ดูแลฝ่ายพลเรือนในประเทศนะฮะ โดยมี4กรมนะครับ จะขึ้นตรงกับสมุหนายก สมุหพระกลาโหมนะฮะ ส่วนสมุหพระกลาโหมเนี่ยดูเรื่องของ ฝ่ายทหารนั่นเองนะครับ มีประมาณนี้นะ 15 ข้อนะครับ เด็กๆ ถ้าเด็กๆไม่ทันข้อแรกๆนะฮะ เดี๋ยวครูขออนุญาตกาไว้ให้เลย นะครับ แล้วเดี๋ยวเด็กๆเนี่ยก็จะได้ไปดูนะครับว่าอันไหนกันแน่นะฮะที่ มันเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ อันนี้เดี๋ยวครูแก้ไปให้เลยนะ เดี๋ยวครูใส่ไปให้เลย ปึ้ง เด็กๆจะได้ไปดู อันนี้ไตรภูมิพระร่วง อันนี้ครับกล่าวถูกต้องที่สุด อยู่ในอาณาจักรอะไรมาก่อนล้านนาครับ พบที่แรกคือทวารวดี ต่างจากข้ออื่นคือใช้หนังสือพิมพ์ แล้วก็อันนี้เดินไปห้องสมุดครับ อันนี้อันที่4ครับ อันนี้อันที่4ครับ อันนี้ต้องเป็นนำเสนอ แล้วก็อันนี้คืออะไรลูก กรมพระยาดำรง แค่นี้นะครับ 15 ข้อ ใครที่ไม่ทันนะ เด็กๆก็กอคลิปไปดูนะครับลูก ใครที่งงตรงไหนก็พิมพ์คอมเมนต์มาสอบถามนะ เดี๋ยวครูมาทำคลิปตอบนะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเด็กๆนะ ที่ตั้งใจกันเรียนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะลูก คอมเมนต์มาด้วยว่าได้กันเท่าไหร่นะครับ ขอบคุณครับ